สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะผมนะ ใน part ที่ 27 กันแล้วนะครับผมนะตัวละครในวันนี้นะผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครซิลวานน่ากันนะผมนะ เป็นตัวละครที่คุณผู้ชมนะครับผมนะ request เข้ามาให้เล่นนะครับผมนะก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็คุณผู้ชมเพิ่มเติมมาว่าต้องเป็น skin นี้ด้วยนะต้องเป็น skin เหมียวเหมียวด้วยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็น skin ที่แจกมานะครับผมนะแต่ตอนนี้กิจกรรมน่าจะหายไปแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะครับนะใครที่มาเล่นในช่วงนี้ก็น่าจะมารับไม่ทันแล้วนะผมวันนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมแล้วก็เป็นตัวละครแนว fighter นะผมนะแล้วก็เป็นตัวเวทด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเล่นตัวละครตัวนี้กันนะครับผมนะไปกดใน map ทั่วไปแล้วกันนะครับอันนี้อุ้ยคนไทยเยอะจังรอบนี้นะฮะผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่น2คนนี้ก็น่าจะเป็นคนไทยเช่นกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราจองซิลวาน่าก่อนนะครับนะเป็น offlane นะครับผมอันนี้นะฮะเฮ้ยเพื่อนเราขอซิลวาน่า offlane ได้หรือไม่อันนี้กล็อกคุงนายไป support ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทำไมตัวละคร แต่ละตัวมันแปลกๆวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไม่มี carry อีกแล้วเหรอตาที่แล้วก็ไม่มี carry <laughs> พอมันไม่มี carry แล้วมันก็ขึ้นบ้านยากนะเพื่อนรู้ไหมเนี้ยเซต rune เซต item เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมเอาเซตอะไรไปดีวะอันนี้เป็นโอ้ยมันเล่นแทงได้ด้วยเหรอเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวผมขอออกเซตนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวเปลี่ยน spell เป็นแฟดละกันนะครับอันนี้นะผมถนัดใช้แฟดมากกว่าเฮ้ยเราไม่มี carry จริง เฮ้ยไม่มี carry จริงเหรอเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> ตอนขึ้นบ้านเขาขึ้นบ้านยากนะฮะถ้าไม่มี carry อ่ะไม่เป็นไรแต่ตัวฝั่งเราก็เป็นตัวแบบว่าตัวโถมตัวเข้าเยอะนะแล้วก็เจอเบเลลิกเข้าให้ <laughs> เจอพี่ต้นไม้ก็ให้ไงเนี้ยฝั่งนู้นมีนาตาเลียกับหลิงนะครับผมนะหยิบมาเป็นป่าทั้งคู่ด้วยนะอันนี้มี assassin 2ตัวนะฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนู้นคิดว่าเราจะมีตัวบางๆนะผมนะที่ไหนได้มีแต่ตัวเข้าอันนี้นะฮะเจอพี่ชูอีกแล้วเหรอพี่ชูแม่งจะมาทุกตาทุกรอบเลย <laughs> เราก็ไปเล่นอลูกาดเข้าไปบนจริงใช่ไหมโอ้โหเข้าไปจริงว่ะเราก็ไม่อยากแย่งตำแหน่งกับคนอื่นเขาด้วยนะเดี๋ยวเราไป carry ก็ได้นะฮะ อ้าว เดี๋ยวเพื่อนกวิน เป็นกวิน <laughs> ไม่มีทางไปแล้วตอนเนี้ยกวินไปเลนบนแล้ว <laughs> สรุปแล้วผมมาโซโล่ล่างเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันแผนอะไรวะเนี่ยนี่อยู่ในแผนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยก๊อกฟาร์มก่อนนะฮะก๊อกมันเอาไปป่าได้เหรอวะคือรู้นะว่าเอาไปเขาเรียกนะออกของ damage ได้อะแต่ก็คือแบบไม่รู้ว่าเอาไปป่าได้ เหรออันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะพี่หลิงเอาแล้วทำไมพี่หลิงอยู่ๆเดินมาตายวะเดี๋ยวก่อนนะตานี้โดนโยนเกมหรือเปล่าเนี่ยฮะอันเนี้ยเพราะว่าเขาแย่งกันมาป่าไงฮะอาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแบบว่าอาจจะโยนเกมเกิดขึ้นนะพี่นางเงือกมาหาเรานะฮะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเอาแล้วผม skill ไปแล้วไงแล้วคือแบบ มัน skill มันไม่ออกอ่ะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรมันจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนคืออะไรเดี๋ยวเมื่อกี้ผมงงมากเลยคือเมื่อกี้ผม skill ไปใช่ไหมแต่ว่า skill ผมไม่ออกไลล่ามันมี stun เหรอมันก็มีนี่หว่านะฮะอ้าวแล้วเราได้ first blood นะเนี่ยนะเรียนเรานะครับเดี๋ยวผมออกเป็นรองเท้ากันกายภาพดีกว่าว่ะเพราะว่าตัวกายภาพค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเรารีบฟาร์มให้แบบว่าได้เวล4ก่อนนะครับอันนี้นะฮะพอเราได้เวล4ปุ๊บเราจะได้ ulti มาพอเราได้ ulti ปุ๊บเราจะได้แบบซวบซาบศัตรูได้ง่ายขึ้นนะฮะโอ้โหเขาไป gank นัวเลนกลางแล้วว่าแป๊บนึงนะเฮ้ยทำไมเขาไปโถมเลนกลางอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร เอ้าแล้วผมตีอะไรงะอย่าเพิ่งพี่นางเงือกช่วยด้วย <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นเงาของนาตาเลียเมื่อกี้ผมมองผิดเหรอหรือไม่ใช่วะหรือใช่เอาผมฟาร์มให้มันเวล4ก่อนแล้วกันนะมันจะได้แบบทำอะไรได้สักหน่อยนะไลล่าเขาเวล4แล้วนะเอา skill ไม่โดนนั่นนะเมื่อกี้นายเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็โดนเขาให้หรอกอันนี้อย่ามาเล่นเชิงกันเรานะเราไม่ชอบใจเต่าอยู่เลนบนนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปช่วยดีว่าวะก็น่าสนใจนะถ้าคิดจะไปช่วยแต่ว่าป่าเป็นก๊อกก็ดิยังฟาร์มอยู่เลยอะผมไม่ไปแล้วแม่งผมอยู่เลนดีกว่าแล้วผมรอบนี้ผมจะกระทืบไลล่าแล้วผมไม่ไหวละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยกระทืบตัวนี้ดีกว่าชึบได้ปะเฮ้ยได้เราได้นะฮะแต่เราไม่ได้ฆ่าแค่นั้นเองเดี๋ยวก่อนเพื่อนทำไมอีกนานไหมกว่าจะมาเฮ้ยสวยสวยทำได้ดีทำได้ดีอันเนี้ยอุ้ยเยี่ยมเรายังไม่ได้ฆ่าอีกเหรอ <laughs> ทำไมเราไม่เห็นมีผลงานอะไรเลยวะแป๊บนึงนะแต่อย่างน้อยก็พอแบบ stun CC ให้เพื่อนได้นะครับอันนี้นะฮะล็อกให้เพื่อนได้เดี๋ยวพี่หลิงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไงดีวะตอนที่มันปีนกำแพงอยู่ผมสามารถ ulti ไปล็อกได้ไหมหรือว่าผมสามารถแบบกระโดด skill หนึ่งไป stun ได้ไหมนะฮะเพราะว่า skill หนึ่งถ้าเกิดว่าเราพุ่งโดนศัตรูนี่ก็ถือว่า stun ได้นะฮะเอาไหมเอาไหมไม่ได้ว่ะมีเบเลลิกนะครับอันนี้นะฮะมีพี่ต้นไม้อ่ะ เนี่ยจังหวะนี้ไม่ไปเอาไม่ไปเอาเต่ากันเหรอเพื่อนนะอันเนี้ยเขาอยู่ล่างกัน 2-3 คนนะนายควรจะไปเอาขึ้นไปเอาเต่าไหมอันเนี้ย เฮ้ยได้อยู่ปะโอ้โห skill ขัด skill ขัดแม่ง เรียบร้อย เฮ้ยอย่าทำอะไรทำอะไรนี่เน่โอ้ยโดน taunt โดน taunt แป๊บนึงนะแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยแต่พี่นางเงือกมานะพี่นางเงือกมาสวยอุ้ยพี่นางเงือกเล่นดีพี่นางเงือกเล่นสวยมากนะอันนี้แล้วเขาเอาเต่ากันอยู่ปะเนี่ย <laughs> พี่ก๊อกไปเอาเต่าคนเดียวเหลือจะเชื่อแล้วไม่มีใครไปช่วยพี่แกหน่อยเหรอนะอันนั้น <laughs> แล้วชาติไหนมันจะได้แป๊บนึงนะผมเลื่อนจอไปดูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ item ผมได้แล้วผมได้ดูดเลือดแล้วนะครับผมตอนนี้ผมสามารถกระทืบไลล่าได้อยู่นะแต่ว่าพี่เบลลิกมานะครับอันนี้นะฮะ ผมยัง skill ไปหาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าสุ่ม4สุ่ม5ไปหาไลล่านะผมนะแล้วก็ตัว sup เขายังอยู่เนี่ยคือผมจะโดนกระทืบเอานะเพราะว่าเขาสามารถ taunt แล้วแบบว่า skill ผมหลุดได้นะครับอันนี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แย่เลยนะ แล้วเบลิกเขาไม่ ulti ด้วยนะเขาไม่ ulti มั่วซั่วเนี่ยนะฮะเขาน่าจะรอเรากระโดดเข้าไปแล้วค่อย ulti แน่เลยว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเอา เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเรารอมานานแล้วอันนี้เฮ้ยได้อยู่ป่ะ เอ้ยสวยนะฮะตอนเรา skill 2เราจะได้โล่ได้เกาะมานะฮะนี้แต่เราแม่ง <laughs> แต่พอแบบไม่มีใครเข้าแล้วแบบเขาบังคับให้เราเข้าอ่ะแล้วเราก็ต้อง <laughs> แล้วเราแม่งก็สูญเสียเลือดซะเยอะด้วยอันนี้นะฮะแต่เอาจริง late game นี่แอบเล่นยากนะฮะเนี่ยต้องมีคนคอยโฟกัสแบบโฟกัสตัวหลังด้วยนะครับอันนี้นะฮะแต่ตัวโฟกัสเราเยอะอยู่นะทีมเราก็ดูจากลักษณะแล้วเมื่อกี้ก็เล่นกันดีอยู่นะครับนะเมื่อกี้พี่นางเงือกก็ไปเอาไลล่าก่อนเลยนะถือว่าเล่นได้อยู่ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับอันนี้นะฮะถือว่าทีมเราเล่นได้อยู่แต่ว่าตอน late game นี่ก็อาจจะมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้ ตอนนี้เราก็มี ulti แล้วเหมือนกันนะครับอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห skill ไม่โดน skill ไม่โดน <laughs> คิดว่าเขาจะวิ่งมาตรงนี้ อุ้ยแม่งไม่ทันไม่ถึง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  อุ้ยได้โอเคได้อยู่นะฮะเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆมันน่าจะสวยกว่านี้นะฮะทางนั้นเดี๋ยวเราดันกลางแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะ เพราะว่าเราน่าจะลงไปล่างไม่ทันแล้วหรือเปล่าอันนี้นะฮะส่วนเลนล่างก็ให้พี่อารุกาจัดการไลล่าไปแล้วกันนะฮะ เฮ้ยทำอะไรอะนุ่มเฮ้ยเพื่อนเราอยู่เยอะนะอันเนี้ยเพื่อนเราเยอะนะโอ้โหเกือบ skill ไม่โดนเกือบไม่สวยแล้วเมื่อกี้แต่ก็ได้อยู่เมื่อกี้พี่ชูเขาเปิดผมเองนะอันเนี้ยผมไม่ผิด ulti ผมอีก10 วิเพื่อนได้หรือเปล่าอันนี้อยากเอาหลิงจังเลยว่ะผมจะจับหลิงยังไงวะ อย่างนี้หรอเฮ้ยตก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 เฮ้ยตกได้ <laughs> เฮ้ยหลิงนายคาดไม่ถึงอะดิอันเนี้ย <laughs> อุ้ย skill หนึ่งปาดสไลด์มาปุ๊บแม่ง stun หลิงตกขื่อเลยอันเนี้ยนายก็ต้องมีดุ้งบ้างแหละตอนเมื่อกี้ตอนลื่นตกลงมา <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปบนก่อนเดี๋ยวขึ้นไปบนก่อนเดี๋ยวขึ้นไปกดไลล่าก่อนนะครับวันนี้นะฮะย้ำย้ำต้องย้ำต้องไม่ให้นางเกิดนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ยกำลัง warp เลยกำลัง warp เลยทำอะไรเอาแล้วทำไมไม่ได้อีกแล้ววะเนี่ย <laughs> อะไรวะพี่ก๊อกแค่ดึงแท่นหินออกมาแล้วเขาก็ได้ฆ่าเลยเหรอแต่เราทั้งกระโดดเข้าไปทำสกง skill แต่คือแบบกูฆ่าไม่ได้อะไรวะเนี่ย ได้ไหมโอ้โหกูก็ยังไม่ได้ในท้ายที่สุด <laughs> ตอนนี้ใครเป็น support นะสลับตำแหน่งกันไหมเนี้ยเราเป็น support แทนได้ไหมอันนี้สถานการณ์ทีมตอนนี้โดยรวมคือแบบว่าได้แบบแปลกๆอันนี้แต่ก็ได้อันนี้สุดยอดมากผมดันเลนแล้วกันนะอันนี้นะดันเลนดันเลนนะฮะไม่ประมาทไม่ประมาทอย่างน้อยๆก็แบบว่าอยากได้เขาเรียกไงนะอยากได้แบบสิ่งที่เรียกว่า mega creep mega creep สักทางหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ พี่ชูทำไมพี่ชูเขาเล่นห้าวจังวะ พี่ชูนี่แน่ ได้อยู่วะได้อยู่วะสวยนะฮะเราได้อะไรในศึกนี้ไหมเนี้ย <laughs> เราไม่ได้เลยเลยเหรอเราได้แค่ป้อมโอ้โหสภาพ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะหนุ่มเอาเอ้ยเอ้ยผม skill เป็นเวทไม่ใช่เหรอทำไม skill ไม่เข้าอะ <laughs> ไอ้ skill หมอกของนาตาเลียนี่มันไม่ใช่อันนี้เหรอวะมันไม่ใช่แบบกันกายภาพเหรอมันไม่ใช่การโจมตีปกติเหรอเอ้าเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันกัน skill ด้วยอะแต่ skill ผมมันก็เป็นเวทนะไอ้ skill ที่มันเป็นหอกปั่นๆนะฮะเมื่อกี้อะไรวะทำไมเลนล่างเราถึงเป็นเลนที่แตกอยู่ผู้เดียวอันนี้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้จะดูแลดีเท่าไหร่ <laughs> มันได้ช่วยไหมมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะ ยังไงต่อเพื่อนเราจะไปเอาหลอดไหม เนี่ยพี่ชูแม่งแบบกล้าเล่นมากเลยอ่ะพี่ชูแม่งกล้าเล่นมากเลยนะฮะ เรียบร้อยเราได้แล้วที่อย่างเงี้ยเสือกได้แบบไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยพี่ชูไปไหนพี่เฮ้ยเดี๋ยวแฟดผิดทาง <laughs> โอ้ยเขินมากเลยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะแฟดผิด <laughs> แม่งจริงๆแม่งจะแฟดไปเอาพี่ชูนั่นแหละแต่แบบว่ามันแบบว่ามันดันกดไปเฉยๆมันไม่ได้กดเล็งนะฮะเมื่อกี้ โอ้โหพี่ก๊อกอุ้ยถ้าเมื่อกี้พี่ก๊อกชนโดนนะบอกเลย น่าจะมีตุยกันเยอะโอ้โหแต่นี่ก็ในป้อมนะเพื่อนนะเนี้ยอันนี้ก็ในป้อมนะเกินไปหรือเปล่าทีมเราตาย2นะครับอันนี้นะฮะเนื่องจากการหิวในป้อม <laughs> เขาตามอลูกาเหรอเขาตามอยู่ปะเฮ้ยเขาตามอยู่นะครับน่ะอลูกาโดนลุมอลูกาโดนลุมครับอันนี้เดี๋ยวก่อน เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะอันนี้เฮ้ยพี่หลิงพี่หลิงว่าไงพี่หลิงโอ้โหอลูกาแรงจัดเลยว่ะอลูกาแรงมากอลูกาแรงสุดๆ เฮ้ยจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะจะยา <laughs> เกือบไปแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะมีดูดเลือดอันนี้โอ้โหถ้าไม่มีดูดเลือดจะตายโอเคน่าจะเอ็นแล้วมั้งตะกี้มันไม่ดันนะเพื่อนจังหวะจบมันก็จบมาได้เดี๋ยวก่อนนะเขาจะเกิดกันแล้วอะทันปะวะถอยไหมถอยไหมถอยไหมเรากลับไปเอาหลอดกันสักตั้งแม่เนี้ยคือไม่ได้อยากจะโยนเกมนะแต่มันดันไม่ได้จริงนะฮะเนี้ยมันดันไม่ขึ้นจริงต้องเอา3ทางไหมเนี่ยเดี๋ยวผมไปดันเลนล่างไหมคือตอนนี้ทีมเราไม่ได้คิดจะอยากจะไปเอาหลอดกันนะครับอันนี้นะฮะ ผมก็เลยต้องแบบว่ามาดันเลนล่าง ไว้แต่ทีมเราฆ่ากันได้นะครับอันนี้นะฮะผมไม่รู้แล้วผมดันบ้านแล้วอันนี้นะฮะโอ้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ ไลล่ามานะฮะเฮ้ยเอาแล้วพี่หลิงตกกำแพงมาโดนผมได้ไง <laughs> เนี่ยพอมันไม่มี carry แล้วมันดันบ้านไม่ได้จริงนะคุณผู้ชมดูดิทีมเราก็ไม่ได้ตั้งใจยืนอยู่บ้านนิ่งๆนะแต่ก็คือแบบมันดันบ่ขึ้นน่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าตานี้มันไม่มีเบลิลิกนะบอกเลย <laughs> มันจะเป็นตาที่แบบว่าเข้า team fight ได้แบบง่ายมากอ่ะนะฮะแต่ที่แบบว่าไม่กล้าเข้ากันนี่เพราะเบลิลิกเลยนะเนี่ยนะเอาจริงเอาหลอดกันไหมเพื่อนเอาหลอดปะเอาหลอดกันเถอะนะมันไม่มีใครมา <laughs> หรือจริงๆแล้วมันมีแค่ผมว่าที่อยากจะเอ็นเนี่ย <laughs> อาก๊อกเรามาเอาหลอดกันเถอะนะเพื่อนนะถึงจะไม่มีใครมาเอากับเราแต่เราก็มาเอาแล้วกันนะเนี้ย งั้นเราดันบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นนาตาเลียนะครับอันนี้ เฮ้ยสวยนะฮะเฮ้ยนาตาเลียมาดักจริงด้วยว่ะไอ้หมอนี่มันแอบเล่นดีเนี่ยนาตาเลียนะฮะต้องไปเอาไลล่าก่อนวะโอ้โหแต่ไลล่ามันอยู่ชิดป้อมเลยอะ เฮ้ยเขา ulti แล้วป่ะน่ะใช่ไหมเขา ulti แล้วนะน่ะ สวย ชึบชึบโอ้โห ulti ไม่โดน ulti ไม่โดน <laughs> โอเคได้ เล่นมั่วไปนิดแต่ก็ได้ MVP นะเนี่ย <laughs> ได้ยังไงวะดูแบบว่าไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมเท่าไหร่เลยนะเอาจริงๆแล้วอะไม่จะบอกไม่มีก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าส่วนร่วม team fight เราเยอะสุดเลยนะ 57% นะครับอันนี้นะฮะ damage ที่ทำได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับอันนี้รับความเสียหายเราเป็นที่2เลยนะครับผมนะแล้วก็ความเสียหายป้อมนี่เราที่1นะเนี่ยนะนะฮะเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่ได้ตั้งใจโยนเกมนะเว้ยผมนี่ดันป้อมอยู่ตลอดนะฮะเนี่ยแต่แค่มันขึ้นบ้านไม่ได้จริงๆฮะเนี่ยก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับตัวละครซิลวาน่านะผมนะตัวละครที่คุณผู้ชม request เข้ามานะผมอันนี้นะฮะตัวละครตัวต่อไปที่เพื่อนๆ request เข้ามานะผมนะเป็นคนรู้จักผม request เข้ามาอีกแล้วไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ตัวละครที่ request เข้ามาตัวต่อไปเป็นแองเจล่านะครับผมนะฮะอันนี้ช่วยมาคอมเมนต์เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมว่าต้องป่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แองเจล่าป่าเหรออันนี้ขอถามเลยใครเป็นคนคิด meta วะเนี่ยขอถามเลยนะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวละครอะไรอยากจะ request แนะนำเข้ามาก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเลยนะผมนะเดี๋ยวจะหยิบมาเล่นให้ดูกันนะครับอันนี้นะครับวงเล็บถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่ามันเล่นยากเกินไปนะอันเนี้ย <laughs> อย่างแฟนนีหลิงอะไรพวกนี้คือแบบว่าตัดไปเลยนะตัดออกจากสารระบบไปเลยนะแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะแล้วต้องขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยนะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะที่มีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับเอาแล้วต้องขอบคุณคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะที่ยังคงสนับสนุนและ support กันอยู่นะครับไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม